หลวงปู่ทอง เกจิดังอีสานใต้ พระอริยสงฆ์หกแผ่นดิน ละสังขารสงบ ด้วยโรคชรา สิริอายุ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี ยี่สิบเอ็ด พรรษา เมื่อเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบนาที ของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ที่วัดบ้านขูบ จังหวัดศรีสะเกษ ท่านมีนามเดิมว่าทองสิงห์ชอบ เกิดเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษโดยกำเนิด หลวงปู่ได้บวชครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ขณะมีอายุ สี่สิบเก้า ปี ที่วัดบ้านขูบ และหลังจากนั้นได้ลาสิกขาไปใช้ชีวิตเป็นฆราวาส กระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือขณะมีอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ได้กลับมาบวชอีกครั้ง ที่อุโบสถวัดสว่างวารีรัตนาราม อำเภอน้ำเกี้ยง โดยมีพระครูสุทธิธรรม หรือหลวงปู่วันลบ เจ้าคณะอำเภอน้ำเกี้ยง เป็นพระอุปัชฌาย์ จากนั้นได้เดินธุดงค์เข้าไปในป่าลึก บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาและลาว เป็นที่นับถือศรัทธาทั้งในเรื่องของความแก่กล้าในวิชาอาคม และมีความรู้แตกฉานในด้านพระพุทธศาสนา มีจิตเมตตาแก่ศิษย์ทุกคน ท่านเป็นพระเถระที่รักสันโดษ พูดน้อย มีความเป็นอยู่อย่างสมถะเรียบง่าย ยังคงห่มจีวรผืนเก่าๆ แม้มีผู้คนนำมาถวายให้ ก็นำไปมอบให้แก่พระภิกษุสงฆ์รูปอื่น จากการสอบถามนางลี สิริบุตร อายุ หกสิบห้า ปี ลูกสาวคนเล็กของหลวงปู่ทองเล่าว่า หลวงปู่อายุ หนึ่งร้อยสิบห้า ปี หลวงปู่สุขภาพดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ความจำก็ดี ลูกศิษย์ลูกหามากราบไหว้ หลวงปู่ยังให้ศีลให้พรได้ ฉันข้าวได้ปกติ พอเช้าวันนี้ หลวงปู่ก็ยังฉันเช้าอยู่ หลวงปู่ฉันเสร็จ ก็นอนพักผ่อน และก็พูดกับตนว่า หลวงปู่จะตายแล้วนะ ลูกต้องทำใจนะ อย่าเสียใจ ดูแลลูกหลานให้ดี ซึ่งตนก็พูดกับหลวงปู่ว่า อย่าพูดอย่างนั้นสิ ขอให้อยู่กับลูกหลานไปนานๆหลวงปู่ก็ได้พูดว่าถึงเวลาแล้ว จากนั้นหลวงปู่ก็เงียบไป ตนเรียกหลวงปู่ก็ไม่รู้สึกตัวอีก และหยุดหายใจ มรณภาพไปเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีของวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน และก่อนที่หลวงปู่จะละสังขารสามวัน หลวงปู่ได้บอกกับพระอาจารย์ที่วัดว่า หลวงปู่จะไปสิ้นเดือนนี้นะ วันสิ้นเดือนเป็นวันพระใหญ่ มาถึงวันนี้หลวงปู่ก็ไปจริงๆ เหมือนรู้ล่วงหน้าว่าท่านจะมรณภาพ และนอกจากนี้เหมือนหลวงปู่ท่านจะรู้วันละสังขารไว้ก่อนหน้าแล้ว หลวงปู่ได้สร้างเจดีย์ไว้บรรจุสรีระสังขารของท่านไว้แล้ว มีความสูงจากฐานถึงยอดฉัตร สิบแปด เมตร ท่านเพิ่งสร้างเสร็จไปเอง และนอกจากนี้นั้น ครอบครัวของณเดชน์ก็ศรัทธาหลวงปู่ทองเป็นอย่างยิ่ง และได้ขอเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรมงานหลวงปู่ทอง แม่แก้วแม่ของณเดชน์ได้กล่าวว่า นับว่าเป็นบุญที่สุดจริงๆ ที่แม่กับณเดชน์ได้ไปกราบท่าน ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนเลย เมื่อสองเดือนที่แล้วได้มีเหตุปัจจัยให้ได้เข้าไปกราบท่าน ในขณะที่หลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ นับเป็นบุญที่สูงสุดจริงๆ ช่องสายมู เก้าสิบห้า ก็ขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามสายมู เก้าสิบห้า ด้วยนะคะ